สวัสดีทุกคนที่อยู่ทางบ้านกันด้วยนะครับ วันนี้ครับผมจะมาบอกนะฮะ ว่าเสียงร้องนะครับของชูการ์ไกรเดอร์เนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ แล้วสิ่งที่ทุกคนเคยเจอครับ เหมือนกันกับแบบนี้หรือเปล่าฮะ อันดับแรกครับเสียงที่เราเจอหน้ากันครั้งแรกคือสบตากันปิ๊งปิ๊งตั้งแต่ไปรับมาจากฟาร์ม หรือว่ารับมาจาก พ่อแม่ของชูการ์นะฮะ เสียงแรกที่เราจะได้ยินก็คือเสียงเสียงนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ คุ้นๆกันบ้างหรือเปล่าครับกับเสียงเสียงนี้นะ อ่า เสียงนี้นะครับคือเขาเรียกว่าเป็นเสียงขู่นะฮะ ก็คืออาการตกใจนั่นเองนะฮะ เวลาน้องตกใจนะครับ แล้วก็ กลัวว่าจะมีอันตรายนะครับ เข้ามาถึงตัวเองเนี่ย เขาก็จะขู่นะครับ แล้วก็จะ ตั้งท่าเลยคือท่าประจำเลย ยืนสองขาครับ กางมือฮะ แล้วก็ร้องแบบเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ เป็นอาการที่ ป้องกันตัวเองนะครับ ก็คือการขู่ คือถ้าเกิดใครเข้ามาใกล้เนี่ยหรือยื่นมือเข้ามาเนี่ย คือเขาพร้อมที่จะฉกแล้วก็กัดฮะ อ่า วิธีแก้ง่ายๆนะครับ ก็คือทำให้เขาเชื่องด้วยการเล่นกับเขาบ่อยๆนะครับ แล้วก็อย่ากลัวนะครับที่น้องจะกัดนะ ก็ต้องพยายามนะครับ ใจแข็งนิดนึง เอามือเข้าไป ใกล้ๆนะครับ แล้วก็ช้าๆนะฮะ เพื่อให้เขาเนี่ยคุ้นกลิ่นของเรานะครับ แล้วก็เมื่อเขาคุ้นกลิ่นของเราเนี่ย อาการเหล่านี้นะครับ ก็จะน้อยลงนะครับสำหรับบางบ้านเนี่ยก็ยังจะเป็นอยู่นะ ถึงแม้ว่าน้องเนี่ยจะเชื่องแล้วก็ตามนะฮะ เขาก็ยังเป็นอยู่นะ ถ้าเวลาเขานอนนะครับ แล้วก็ทุกคนต้องการจะเอาเขามาเล่นเนี่ย อันนี้คือกรณีเชื่องแล้วนะ คือเชื่องแล้ว แล้วเวลาเขานอนนะครับ แล้วเราไปปลุกเขาขึ้นมานะฮะ โดยการที่แบบยื่นมือลงไปแบบเร็วๆนะฮะ บางทีเขาตกใจเนี่ย เขาก็จะขู่นะครับ แล้วก็จะฉกได้ จะกัดได้เหมือนกันนะฮะ แต่เมื่อเขาได้กลิ่นนะครับ แล้วเขาจำกลิ่นได้เนี่ย คือเขาก็จะเงียบสงบไปอย่างรวดเร็วครับท่านผู้ชม เสียงต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเสียงที่สองนะ เป็นเสียงที่เขา ลักษณะแบบอยู่กันสองตัวนะ แล้วจะมีเสียงแบบนี้เกิดขึ้นครับ เวลาเขาอยู่ด้วยกัน และนั่นครับคือเสียงที่เขาแกล้งกันครับ คือเขาเล่นกันนะ คือบางทีเนี่ยอีกตัวหนึ่งนอนนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งตื่นขึ้นมาก่อน ก็ไปกวนอีกตัวหนึ่งอ่าก็คือเขาเล่นกันนั่นเอง บางทีก็เสียงก็อาจจะคล้ายๆเสียงหนูร้องครับ จี๊ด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 อ่าก็จะประมาณนั้นเลย ก็คือการแกล้งกันนั่นเองครับ อีกตัวหนึ่งนอน อีกตัวหนึ่งตื่น ก็จะไปมุดกันบ้าง ไปแกล้งกันบ้างนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเสียงที่เขาเวลาอยู่ด้วยกันสองตัวแบบนี้นะฮะ แล้วเสียงนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ต้องเคยได้ยินแน่นอนครับตอนกลางคืนนะฮะ เสียงเหมือนลูกสุนัขเล็กๆนะฮะ ลูกสุนัขพันธุ์เล็กร้องนะฮะ เสียงก็จะประมาณนี้ และนี่แหละครับคือเสียงของเขาฮะก็คือเสียงเห่านั่นเองครับ เสียงเห่าแบบนี้ครับคือต้องการครับให้เราเนี่ยออกไปเล่นกับเขานะฮะซึ่งมันก็อาจจะดึกไปนิดนึงนะสำหรับหลายๆคนที่ทำงานนะฮะ ต้องตื่นเช้าอะไรอย่างนี้ก็ ก็ฟังฟังไว้ฮะก็น่ารักดีนะครับแต่คือเขาต้องการให้เราออกไปเล่นด้วยนะครับซึ่งก็เป็นเสียงที่เห่าแบบบ้องแบ้วดีนะฮะตอนคืนจะได้ยินอยู่บ่อยๆนะฮะมาดูฉันหน่อยอะไรประมาณนี้อ่าก็คือเป็นเสียง เรียกนะฮะเป็นเสียงสิ่งแบบว่าเรียกร้องความสนใจนั่นเองนะครับให้เราเนี่ยออกมาดูเขาสักแวบหนึ่งนะฮะสักนิดหนึ่งเขาก็ดีใจแล้วนะครับเอานิ้วเนี่ยไปแตะกรงได้นะฮะแล้วก็เขาก็จะรีบมาหาทุกคนเลยครับเพราะเขานะฮะต้องการเล่นกับเรานั่นเองนะครับท่านผู้ชม เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ